สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
ไปชมกันหรือยังจ๊ะ ยุ้งข้าวพาเพลิน อี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เปิดใจไรอัลกับบ้านหลังแรก แอดมินมีภาพตัวอย่างจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดบางช่วงบางตอนที่น้องพูดถึง
ไม่
แหล่งพลังงานดีๆที่น้องได้รับเวลาน้องเครียดหรือว่ามีเรื่องราวถาโถมเข้ามาในชีวิต แหล่งพลังงานนั้นเป็นอะไรเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
เวลากลับบ้านมาก็จะมานั่งปากแม่ถามว่าเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยก็ เอาจริงมันก็ ไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าบางทีเราเจอหลายอย่างแล้วมันถาโถมเราคนเดียวแล้วก็บางทีรับไม่ไหวรับไม่ไหวในบางทีมันเครียดมันอะไรเงี้ย แต่เขาก็จะรู้ว่ามาปลอบคือเวลากลับบ้านมาก็จะมานั่งคุยกัน ตลอดว่า มาแชร์ว่านี่เจออะไรบ้างแต่ป้ากับแม่ก็จะพยายามแบบ support ให้กำลังใจตลอดแบบว่าหอมมากอดมาอะไรให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นี่ นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดที่เราต้องเก็บไว้แล้วก็ดูแล ให้ดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนชาร์จแบตให้เราด้วยอย่างเงี้ยไม่ว่าจะไปเจอความรักบนโลกนี้กี่ล้านความสัมพันธ์กี่ล้านรูปแบบก็กลับมาที่นี่คือเป็นความรักที่ดีที่สุดแล้วก็บริสุทธิ์ที่สุด ก็รักป้ากับแม่มากครับก็จะดูแลตลอดชีวิต รักหนูมากครับลูก
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย